you know. สบายดีเดอ้อพี่น้องไม่นี่ก็สิขึ้นไปอยู่บ่าป่าน้องพี่น,น้องไม่นี่ก็ตาห้ามโมขึ้นไปน้องพี่น้องดีฮับเปฮร์โซนติดตามเบเนกนัาโนวาเซนทางเดินทางไปดูว่ามันรอจะเป็นอะไรก่อเปอรสโซนติดตามก,กันไว้พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็อกำลังขึ้นไปน้องพี่น,อน้องมุกจามุกวังก่อเช็ดตัวได้บุ้งว่าเส้นทางจะเป็นอะไรบ้างพี่น้องเดี๋ยวนี่ห้ามโมก่อ

คร the ับพี like okay, ่ตาตาปุติเซมดาเลยตาเวตาเวอยากจะคัดดาเนี่ยมาดาเนี่ยมาสิจะตั้งไว้เลยนะมันดีไปอยากก็สักรเียนเนพี่น้องฮัสไปติดตากเมื้อนี้ก็ลพี่น้องโอเคครับปนกันเลยนาีวิวงามสดมื้อนี้มื้อนี้ก็อากาศดีหน่อยนึงพี่น้อง แต่พูดหน่อยทอันนี้จะไะเม็ดหมอลายอยู่สักหน่อยคนนี่บรรยากาศอยู่ไคเนาะพี่น้องให้กระจอเนาะพี่น้องมาเลยพี่น้องไปเขาขึ้นไปบนนั่งกันอะไรขึ้นเนี่ยสินทางจะเป็นอะไรพี่กี่คือมาหอยนี่ดีอยู่พี่น้องบ่ได้เมื่อปันได้ทางคนดีอยู่แกออกไปเลยพี่น้องนี่ ไป,ไขขป,ป้าพี่น้องน่าสมควรเลยเหมือนข้าวอกับเปาเหมือนกนจิตตมลายสมพีน้องเหมือนอันนี้เบรกกับบะมี่นะพี่น้องบอนี่เบรกกับบะมี่พี่น้องใน,ะนมดแล้วเบรกก็ไม่เปลี่ยนเธอแค่เอาไปเบิร์นเลยพี่น้อง เหมือพี่น้องตอนนี้ก็มา,าอยู่เส้นทางที่ระบาดที่สุดแล้วพี่น้องนี่อมิกี้ก็มาอยู่ห้างตกคุณน้องพี่น้องจะติดงอว้พี่น้องไก่ทีฮา้อยู่บับปลาแล้วพี่น้องตอนนี้เหมือนพี่น้องเส้นทางก็แต่ลุมไปอยู่นี่ก็เส้นทางก็ตาลายสุดแล้วพี่น้องบัดทีเฮาก็ไม่ได้ออกไปน้ำปัดอยู่หาน่ก็แบด แบบตัวนี้ไปพี่น้องว้าตัวนี้ก่นรับสมควรเลยพี่น้องนี่ก็มีอเอขึ้นมุ้งหัวมันสีไวแล้วเบาไวก็ติดตาส่งไปเบื้องลากันเลยพี่น้องเดูนี่ก็บ่านี้เด็กคำนำไปอีกแล้วพี่น้องนี่ว้าโทษพี่น้องนี่เด็กคำนำไปแล้วพี่น,อน้อ,นอง,เด,องเดินลงไปอยุบคนละ มื้อแม่น่ะลูกแจ็คก็ใส่บ่ได้แล้วพี่น้องเฮานี้ลูจ็คนี่ไปได้นึงพี่น้องบึ้งเนาะพี่น้องบ่นี่เฮ็ดครัไวดีๆเนาะพี่น้องทีแล้วนี่แต่ว่าม่าน้องฝนตกแห้งุแล้วก็ูมยังบ่ฮู้ลมมาเนาะพี่น้องนี่นาก่อนเนี่ยสมมุติว่านี่บ่นี่เนาะคือสิใหญ่สุพี่น้องนี่ก็เฮ็ดวดีๆเนาะพี่น้อง ตอนที่แล้วก่อนี้ก็บ่มีพี่น้องแต่ว่ามามือนี้ก่ก่อนี้กลาลายพี่นอ้องโตเป็นอยังผู้ฮู้เนาะพี่น้องลอยลงมาเน,น,นาะทัพนีก่อนนังสิใหญ่มาแล้วก็รวมไปเลยพี่น้องเลยเจอนางกบบ่แห้งสนีเนาะพี่น้องหน่อยซื้อแล้ววันที่พทุนเนี่ย,าย,าายมาสิเราใหญ่แล้วแหละที่จะมาใหญ่เนี่สิเวอคือเไม่ดวีสาหายให่แลวละ งองาดูจ่อไปแล้วกเจ้าหมีสิ่้อยแล้วพี yeah. oh, so 8, 8, 8, 8. So ่น้องอีประมาณสองนาทีก่ห้องบัปาแล้วพี่น้อง้าพี่น้องลำบากสบเส้นทางมากก็นั่งดีปลาเลยมีลายโอ้ย่นจจะกไ่เสียไม่ยีลาเลยสอบปาสอบาไม่ดีคว้าเลยสอบไปทำโอ้ยว่าพ่ติดขตเ้ ต,ตีเปล่าพี่เพื่อนแต่อยากก็แค่ไหนกลาสให้ดีเนาะตอนนี้เขาก่อมาห้องอยู่กาลังขึ้นไปไหายน้องพี่น้องเขาเขาสิไปอะไหาของกินอะไก่อนเขาสิไปเบิร์นมาแตนน้องเดี๋ยวนี้มาแตนก็มีอะไรก็ใหญ่ห้องบาร์เทอเขาไม่ได้มาเบิร์อยู่ไฮก่อนดูแลน้องพี่พี่น้องเราจะเขาเสซ็นอย่างไฮประมาณเดือนเดือนไปแล้วเขาไม่ได้ขึ้นมาอยู่ไฮก่อนแล้วก็มื้อน,นี้ก็ แล้วจะตางหาหมูเอาไว้อยู่แบบปลาอะไรก็เาก็ขคือมาอยู่หายน้อพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิร์นักกําลังล่พี่น้องเนี่ยนี่ปลาแมีเอาไว้ทมีเอาไว้อะไรตัวนี้ฮารจะต่างไว้เวต็ตม,มเลยแำมีช่วยก็ข้าลูกไงหารุก็ข้าลูกอืมบรระากาบอยู่กำลังขึ้นไปอยู่หายน้อพี่น้องเมาสุไปเบิงว่ามาัน,นแต้มมีเหลี่บ่็ตจันีรแหละพี่น้องก็เขาหาน่ะของกินแด่พี่น้องขอข เส้นทางคือไปอยู่ไฮก็จะเป็นเบนี่พี่น้องทางของประเทศฐานยาบราเนะเทศฐานเท,ท่านั้นนะบระเทศฐานดีๆคนต้องก็ออาบุเปลี่ยนซะแลวันไปทางนะไฮนั่นนะพี่น้องมันกดไม่เป็นยังไรพี่นอ้องเดี๋ยวนี้มาห่ออยู่ไฮเลยพี่น้อง นี่เขาไปเบิร์นนะมาแต้งพี่น้องป้าทุกเข่างามแล้วเดินเดาขึ้นกต้ใหม้คนนี้วิวเพิ่นป้าทุกโมเดลมาเบิร์นด้แล้วนะไอ้ก็เขาก็จป็นอะไรก็บุ้งหูเลือนเลื้อยนาะพี่น้องบรรยากาศอยู่ไฮก็จะเป็นเบนีดเด้อพี่น้อง โอ้ oh, ฟ้ามมืดเถอะตุตกแลยที่บับนีิเราตัดบดได้เลยบันีน่เฮากา็ไปซ้อมมาแต้นแล้วก็ไปเอาอันนั้นมาเอ็กนอนเดี๋ยนี้มาเอ็กก็มีหลายแล้วพี่นอ้องเชียร์ห้ก็โอเขาก็จะเป็นแบบนี้แล้วพี่น้องมัน,นกาดอยูยอหย่ห้เขาเสียหนาแล้วแต่ว่าหนาเกิดขึ้นอีมาหลายพี่น้อง อเอาเด็กเสีงเยงี่สานสี่คำเลยพี่นออ้องเขาไปไปเบิน้นเอาไปเบิ้นมันแตนน่อวะเดี๋ยวนี้มีมันแตงแล้วบอพี่น้องพี่น้องเบินเอนเขาเห็นหน่วยนึงแล้วมันแตงพี่น้องอพี่น้องน้องกบริงอยู่นอกน่ตัวนี้มาดีตัวนี้มันเน่าแล้วน้นองตัวนกกินอนี่นรนเราได้เห็นตัวนึงแล้วพี่น้องมันแตงเนี่ยคุยง่าด้วยพี่น้อง เหเนอะพี่น้องโลโลโ,ลโอเคเขาจะเอาไปเลยเมือนเป็นพี่น้องปากเทอกดซอกีเนาะ

แควนี้นยำน้อยๆสันนิษฐานๆพี่น้องประมาณสองอาทิตย์แล้วเนี่ยอาทิตย์ผ่านไปกับฮอสิเดตเด็กกิมไลตึงแลพี่นอ้องม,ม,มาตตา่ไล่กามงีพี่น้อง

พี่น้องหยุดเท่งก่อนอืมมันพลางใหญ่ๆตรงนี้เด็กป้าพี่น้องมาเต็มไล่ซุปแล้วอันนี้ตรงนี้ซุปแล้วพี่น้อง Ồ, thế còn mì nữa, phi nông mà đen, cứ nói xin, đen nông, nông, nó tên nuôi nhảy nó phi nông, nó vay kiếm nó phi nông Đấy, sống nuôi 3 nối là nương mình mình tên lai like nó kính ừ. của... này có nó, hơi nói dù kính nắm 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 ท่าลงก็มีร้ายเนาะพี่น้องหน่อยหน่อยสนิมแต่ห่อไปสดหน่อยใหญ่พี่น้องเหมือนพี่น้องอยู่นี่หน่อยหนึ่งน้อยน้องเห็นพี่น้อง มีก <ì> ่อนย่ำน้อยพี่น้องมันยังหนยานียังบ่มีเถอะเนาะพี่น้องสิเด็กเอาละสนีก็มลพี่น้องอกียูสนีพี่น้องคนเดียวนี่ น้องมีหน้ามานี่กินบ่มหมดแล้วน้องมันแต่งก่อนเฮาไปลุ่มไปเก็บมาเอิ๊ะน้องพี่น้องเดี๋ยวนี้มาเอ๊ะก็มีายแล้วพี่น้องย่องมาเอาบุกินแล้วเดี๋ยวนี้เฮากินมาแล้วนี่มันแต่งไรก็ว่านี่บ่งานแต่ว่ามีออกมาผ่องกันอยู่นี่เลยพี่น้องฟาจิงน้อง อันก็มัดแจน้อยนึงพี่น้องเกยจ,จัดสุดลบบเลยองบัดเถอเป็นเหลือว้นี่เมืเอลอยพี่น้องพี่น้องยู่นี่ก็ได นวลนึ่งแล้วพี่น้องมันแตนนี่ถูกก่อนเงินนอยนึ่งก็มีหนุ่มน้อยๆมีได้พี่นอ้องอือป้าพี่น้องเฮ้ยพี่นอ้องแดดห่อเลยพี่น้อง ภาพพี่นนองเบิ้งเนาะเพล็ก็มีหลายแล้วตอนนี้าพี看看네่น้องมาด้ยเพ็ึงก็ได้น้นี่จะงไว้พนหน่อยพีนมาสีเจสักอยีออาลา

พี่น้องอันนี้กินนางน้ำมันแตงก็โอ้โคตรดีเลยพี่น้องพับเจ้าเอิญพับมันอย่างมุ้งพี่น้องอันนี้พัะหอมมันอย่างมุ้งพี่น้องชิ้นกอบไม่ได้พี่น้องจะเอาเไหมเอาอันนี้อีพี่น้องตานี่เขาแบบมีดอกแล้วพี่น้อง Ừ, cái, mình đớp, cái, ừ. à, cái, cái này mình đọc đây đó cái nào Kết Cắt áo nó cái Còn này đó cái nào มาแล้วพี่นงอดีตแตเธอไม่ว่ากูถูกแทงกมได้มาเต็มเต็มแล้วพี่นง เดี๋ยวนี้เราก็กลับมาอยู่เที่้วน,นะพี่น้องวันนพี่น้องมาแตนเดี๋ยวนี้มาแตนกัอนยังโบ่ใหญ่ปันไดเถอะพี่น้องสองสี่หกเจ็ดเนาะแต่แต่ลายแล้วก็มาเอ็ดเนาะเอ็ดเดี๋ยวนี้ก็อพี่น้องไล่ซุปเดี๋ยวนี้่งมันบอกกินแล้วพี่น้องกินเบื่อแล้วกินต้องแต่เตบ ตองบ่มีมาเนาะกี่มาเดี๋ยวนี้มาสนี่นี่ก็มีหลายแล้วพี่น้องบานเทือนใหญ่มากกว่าเราก็ไปกเกตมาเฮ็ดขน่ะ,นะตุ่มแล้วก็ห้ยมงกินเนาะพี่น้องมาเอ็ดนี่งมาเอ็ดเดี๋ยวนี้ก็มีเลยวนี้เขาก็กลับมาพับคอนแล้วก็อยากกลับไปเลยน้องพี่นอ้องเดี๋ยวนี้โอ้แดดขนพ่อเลยพี่น้องแดดพ่อจะนี่บ่หนึ่งอย่าฝนตกนะพี่น้อง เห็ดไว้แล้วก็กลับไว้นาะพี่น้องบรรยากาศอยู่เทียนก็โอ้พี่น้องโคตรฮอเลยพี่น้องเมื่อนี้เี้เข้ามาก็ได้สนี้แล้วพี่น้องมาเพชรเกาะโอเคเากลับไปนะพี่น้องเดี๋ยวนี้ครับเก็บทุ่งเราก่อนนี่ อันงในมันเพค่ก็มีหลายพี่น้องเขาก็ไปเลยบนันยิบพี่น้องเละนี่คือดอมไม้ป่านะครับพี่น้องดอมไม้ป่าเด้อพี่น้องงามงามอีเดียหนิเลยพี่น้องมีอะไรเนาะเจ้าเออดอมมันยังบุ้งพี่น้อง dalam